ให้เอา มาตา
ไปไปไปก่อนไปก่อน
บ่เหลือ น้ำลึกเนาะ
เนี่ย ไปก่อนเนี่ย
ตาออกก่อน
เดี๋ยวเรามาอยู่อย่างงี้เลย มันน้ำจะท่วมหมดเลย
โอ้ย มีไปอยู่นี่ก็จักจะไปอยู่ไหน
ถมดินมาถมดิน
ก็ต้องคิดถมแล้ว อยากก็สตังค์เด้
อันนี้ลึกกับลึกประมาณ 60 เซน 70 เซน เนี่ย อยู่กันกี่คนเนี่ยครับตา
อยู่แค่สองเฒ่านี่
สองเฒ่า ไหนอยู่หลังไหน
หลังนี่ได้ ก็หลังนี่ได้ แม่บ้านอยู่หลังนี่ ผมอยู่หลัง
นอนตรงนี้นะ
ครับ
โอ้ นอนนี่สองคน
คนเดียว
คนเดียว คนหนึ่งนอนหนึ่งไปลอง
ครับ นอนละกันก็ได้
อันนี้มันเป็นที่เจ้าของไหม
ที่เจ้าของครับ
ที่เจ้าของนี่ ไหนห้องน้ำ นี่ห้องน้ำเนี่ย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ เป็ด
เป็ด ไก่
ได้ปล่อยไหม
ปล่อยไม่ได้แล้วครับ ปล่อยก็หายหมด ต้องขังไว้
นี่ยายนอนนี่เนี่ย
ครับ นั่นแหละนอนข้างบน ไก่อยู่บนกอไผ่
ไก่
อันนั้นเป็ดไข่
สัตว์เลี้ยงเริ่มได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
อาหารอยู่คอนโด
อันนี้เป็นบ่อนี่ คือเป็นอะไร
มันบ่อครับนี่ ปลูกต้นไม้ประมาณสัก 3 ไร่ อันที่เหลือมันทำนามัน 6 ไร่ ที่มัน 9 ไร่หนึ่งงาน
โอ้มันก็
นี่ต้องทำกินนี่ตรงนี้
ฮะ
ครัวนี่ต้องทำกินนี่ตรงนี้
ทำกินกันนี่แหละ
แกชื่ออะไรตา
แก้วแปลงกลางครับ
โอ้
แกกลางที่แกอยู่หมู่ไหน
นาย
หมู่ 20ครับแต่ว่าพื้นที่อยู่หมู่ 2
ทะเบียนบ้าน เออ แกยังไม่ได้ย้ายมาอยู่หมู่สองนี่
อืมอืม ทะเบียน
ยังครับยังครับ
หมู่ 20
ยายลูกชายมาผูกคอตายคน
เออ
ไอ้กิ่งเด็ก
อืม
อืม
ที่บ้าน11
มันไม่อยากอยู่เนาะ
ครับ <laughs> อยากอยู่
นาย
ที่นี่
นายแก้วแปลงกลาง
คนผู้หญิงคนเดินเดินมาเมื่อกี้ชื่ออะไร
สมหมายแปลงกลาง
แฟนแกเนี่ย
ครับผม
สมหมายแปลงกลาง โอ้ว่าแต่เล่งที่ไม้เลยไม่ใช่แปลงกลางเนี่ย
โอ้ย
แปลงกลาง
อันที่ตรงนี้เป็นของนายกิ่ง
นี่เลยนะอันนี้มัน
แปลงกลางแต่ว่าแกตายแล้ว
ตายแล้ว
กิ่งนี่เป็นลูกนี่
เป็นลูก
ครับลูกชายคนที่สอง
ใช่
ไอ้กิ่งนี่น้องอ๋อมันอยู่หมู่สองกิ่ง
กินอยู่หมู่สอง
แต่แกอยู่หมู่20
ครับผม
อ๋อ เข้าใจแล้ว ไปละลอย โอ้ คุณบ้าเนี่ย
คน ของผม
อ๋อ
เรียกอะไร โนดิสติกอะไร
อ๋อ ออร์แกนิกอะไร
นั่นแหละ
แล้วที่ข้างบนในบ้านมีไหมครับในหมู่20มีที่อยู่ไหม
ที่อยู่ก็มีครับมีอยู่หนึ่งไหล
มีบ้านมีอะไรไหมอพยพ
บ้านสองหลังแล้วลูกชายมันอยู่นะ
ไปอยู่นั่นน่ะ
นี่
โอ้
อยู่ตรงไหนวะฮะ
เอาก็ศาลพ่อเฒ่านะครับ
ศาลพ่อเฒ่า
ทางเขา
อืม
กับศาลาประชาคมนะ ตรง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ศาลพ่อเฒ่ากับศาลาประชาคมก็ติดกันใช่ไหม
ติดกัน
อืม